ครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ครับวันนี้อาจารย์จะพาเข้าไปชมสำนักในเวลากลางคืนครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้พบกับอาจารย์น็อตเจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยเจ้าของเพจตำหนักผู้ใหญ่อน็อตพาเที่ยวผู้ที่เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนกันครับเสียวครับย่างเข้าไปผู้เดียวเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าสำนักออนอตตี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาชมสำนักตอนกลางคืนโอ้ก่อนเข้าไปได้ยินเสียงตุ๊กแกด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับนี่นะครับสวยงามมาก นะองค์ย่านะครับเนาะนี่เป็นบรรยากาศตอนพบค่ำครับ โอ้เงียบสงบวางเวงนะครับบ่มีไผเลยพี่น้องมีแต่ข่อยครับว้าพี่น้องโอ้ร่มเย็นครับหนาวจังเข้าในนี้รู้สึกหนาวนะครับได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมทุกคน โอ้น่ากลัวนะมีแต่เราโอ้องค์ปู่องค์ดำ นะครับทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อยู่คนเดียวเลยนะเนี่ยนะครับเนาะพามาไหว้ปู่ในช่วงกลางคืนครับทุกคน เสียงตุ๊กแกอีกแล้วครับ เฮ้ยได้ยินไหมในกล้องอาจจะไม่ได้ยินนะ สงบมากเสียงตุ๊กแก ร้องกี่ครั้งเนี่ยร้องเจ็ดครั้งครับ ยังยัง ทุกคนวังเวงนะ วังเวงมากครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมต่อครับเราเดินเข้ามาแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้เข้าในป่าหินมะพร้านต์เนาะเพราะว่ามืดกลัวสัตว์มีพิษด้วยอ๋อนะครับนี่ก็อ๋อ นะครับกุมารตอนกลางคืนนี่ขนลุกเลยพี่น้อง ขนไขว่สู้สาบหลาบเลยพี่น้อง นี่ครับน้องกุมารี อืมนะครับทุกคนดู บรรยากาศตอนพบค่ำนะทุกคนดู โอ้ขนลุกขนลุกขนลุกไปที่นี่ข่อยฮะ ขนลุกพี่น้องขนลุกขนลุก เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร โอ้พี่น้อง เอาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งแม่ไส้ทองก่อนพี่น้อง งานคือกันเด้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูเจ้าแม่ใส่ทองมืดๆนี่เลย ขนลุกครับพี่น้อง สาธุเจ้าแม่ป้าเจ้าแม่ที่ได้ชุดลายแท้นี่เป็นชุดที่ลูกศิษย์นำมาถวายนะครับเต็มเลยในช่วงที่เจ้าแม่ ดังๆนะครับเนาะ เสียงกับมืดครับต้องเบิ้งพื้นน้ำหามีงูมีเหี่ยวนะพี่น้องเพราะว่ามันคำแล้ว ขนลุกครับพี่น้องยินอยู่นี่ผู้เดียว ย่านอยู่เด้พี่น้อง มีมีมีอย่างไง มีคนเอานาฬิกามาถวายพร้อม มียังไงพี่น้องซองบ่เอาซองซองพี่น้อง ซองเบิ้ง ให้พี่น้องเห็นนี่ยัง เอาลองเบิ้งเด้อตาดีได้ ตาลายเสียเด้อพี่น้องซองเบิ้ง แคปหน้าจอไปเบิ้งเรา โอ้ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมสาธุเด้อพี่น้องเด้อเจ้าแม่ไซทองเด้อ สาธุเอาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนกลางคืน พี่น้องจะเสียงอย่างดอกเว้ยตื่น สาธุเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปออกจากเจ้าแม่ไซทองมาแล้วเราไปชมบรรยากาศที่ ปู่อนันตะตอนนี้เริ่มขนลุกครับทุกคนเพราะเดินอยู่คนเดียวนะ ก็เสียวๆอยู่พี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนค่ำคืนที่ ตรงปู่อนันตะองค์ย่าอุสาครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอพรขอโชคขอลาภได้นะครับเนาะ สาธุนะไม่ค่อยมีใครได้มาชมตอนกลางคืนนะถ้าอาจารย์ไม่พาเข้ามาชมเนี่ยก็ไม่ได้ชมกันสักคนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้องสาธุเอาเด้อ โอ้บรรยากาศงดงามแม่อาจารย์ขอเก็บภาพ องค์ปู่องค์อะไรก่อนนะครับเนาะ พี่น้องเบิ้งบรรยากาศตอนกลางคืนเลย ดูนะครับบรรยากาศค่ำคืน เงียบสงบเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก็ต้องดูทางด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ากลัวงูนะ กลัวงูกลัวอะไรนะครับเพราะว่า งูเยอะนะครับเราก็ต้องดูด้วย โอ้โหองค์ปู่สวยงดงามมากทุกคน บรรยากาศวังเวงนะ อาจารย์พาเดินไปต้องดูทางด้วยนะครับทุกคน นี่ องค์ปู่ครับสวยงดงาม นี่ ดูครับโอ้งดงามมากเลยถ่ายรูปก่อนนะทุกคน น่ากลัวนะตอนกลางคืน ดูครับ อาจารย์เราอาจไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่า ต้องถ่ายคลิปให้ทุกคนดูองค์ปู่ครับมองขึ้นไป โอ้ งดงามครับ ถ้ำเราไม่เข้าแล้วนะครับเพราะว่ามืดแล้ว เป็นบรรยากาศนี่ครับตอนกลางคืนพี่น้อย สาธุพี่น้อยแล้วก็ นี่ครับ ดูทุกคนดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวเก็บให้ชมเรื่อยๆใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะสาธุครับ ทุกคนนี่ครับอาจารย์ก็อันนี้จะนำเบี้ยแก้จนแก้สิ่งของไม่ดีนะครับแล้วก็แก้จนแก้สิ่งของไม่ดีกลับไปด้วยนะครับเนาะใครอยากบูชานะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้เด้อพี่น้องเอาจากปู่นี่แหละครับเนาะเอาจากปู่ไปเลยมีมีแค่นี้นะครับมีถุงหนึ่งนะครับเนาะนี่ สองร้อยเก้าสิบเก้าครับเบี้ยแก้จนแก้คุณไสยแก้สิ่งไม่ดีนะครับเนาะเสริมโชคเสริมดวงครับอ่ะ เนาะเดี๋ยวเราจะอาจารย์จะเอากลับไปด้วยนะสาธุครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่อเลยนะครับเนาะ งดงามครับเมื่อกี้ มีคนเอานะนี่ก็บรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ นี่เป็นลานท้าววิรูปักษ์ครับก็ เงียบเหงาเงียบสงบครับดู โอ้ตอนกลางคืนนะครับเนาะนี่ ไม่เคยไม่ค่อยมีคนได้เห็นนะครับในเวลาพบค่ำ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามานะครับตอนกลางคืนนะสาธุบารมีปู่สาธุเด้อนะครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ สาธุทุกคนที่เห็นคลิปนี้แล้วกันนะครับสาธุเอาเด้อ นี่ก็พาชมตอนค่ำคืนนะครับ เมื่อยครับพี่น้อง นี่เรียบร้อยครับถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ชมใน เฟซบุ๊ก นะครับในตอนพบค่ำว่าสถานที่งดงาม กลางคืนนี้เป็นอย่างไรนะครับอืม เดี๋ยวเราไปชมอีกจุดหนึ่งคือจุด ปู่องค์ดำนะครับเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปชมจุดปู่เวทปู่องค์ดำนะครับตอนค่ำคืนโอ้ไป ยางมากคนเดียวเลยพี่น้อง เป็นยินเสียงใบไม้เฮีย นี่ก็เป็นปู่เวทนะครับขอโชคขอลาภเอาเด้อ สาธุบารมีปู่ทุกพระองค์สาธุสาธุมีคนมาลืมหมวกไปพร้อมครับพี่น้อง <laughs> สาธุเด้อครับพี่น้อง อ่ะสาธุเด้อ แล้วก็ กราบลาองค์ปู่ครับ องค์ อะไร <laughs> องค์ย่ามณีจันทร์นะครับองค์ย่ามณีจันทร์แล้วก็ องค์ปู่องค์ดำนะครับนี่คือตรงที่ดังที่สุดวันนี้มีคนนำผลไม้มาไหว้ด้วยนี่นี่ครับ ผลไม้เก้าอย่างนะครับโอ้โหมีคนมาแก้บนนะครับแล้วก็องค์ปู่งดงามสง่า เสียงอะไร หนูไล่กัดกันบนนู่นเหรอโอ้นู่นไงเห็นไหม โอ้ไปแล้ว สาธุทุกคนนะครับวันนี้อาจารย์พาชมบรรยากาศตอนพบค่ำครับก็บรรยากาศอย่างดีนะปล่อยลูกศิษย์ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ร่ำรวยหมดหนี้หมดสินครับสาธุครับ